สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าสายตาคนทั่วไปนะคะสายตาที่พวกเขามองคุณมองยังไง การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย หากปกคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามาอาจเป็นไปได้ว่ามีพลังงานของคุณอยู่ในนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ถามให้เลยว่าสายตาของคนทั่วไปมองคุณยังไง คอนเทนต์คลาสสิกนะคะ นึกอะไรไม่ออกก็สายตาคนรอบข้าง เขามองเรายังไง เขารู้สึกกับเรายังไง ไม่รู้ตรงไม่ตรงนะคะ แต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังกัน เด็กเหรียญ ดูอ่อนเยาว์นะ ดูหน้าอ่อนกว่าอายุกว่าตำแหน่งนะ เป็นคนใช้เงินเป็น ไม่ค่อยใช้เงินเท่าไหร่หรอก ถ้ามี ถ้าเป็น The Hermit นะจะเอาไปลงทุนกับการศึกษาหาความรู้ ไปสถานที่ที่เงียบสงบที่ตัวเองชื่นชอบนะ ไม่ค่อยมีผู้คนเยอะ สถานที่ที่ให้ความรู้ อาจจะไปในด้านของประวัติศาสตร์ โบราณคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หาเงินเก่ง หัวดีนะคะ เก็บ เก็บนั่นผสมนี่ ต่อยอดเก่งนะ ซื้อมาขายไปอะไรเงี้ย น่าจะมีลูกค้าเยอะด้วย ดูพลังงานคุณแบบ luxury นะ หน้าอ่อนก็จริง แต่ดูวางตัวและการแต่งตัวและบุคลิกนะ เป็นคนที่แบบ high class นะ ดูนิ่งๆ แต่ว่ามีความรู้เยอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้อวดใครนะ ความรู้อะ พึ่งพาอาศัยได้นะ พลังงานแบบครูบาอาจารย์นะ เป็นคนชอบสมดุลนะคะ ไม่ใช้อารมณ์ พลังงานสมดุลทั้งอารมณ์นะ น่าจะ balance ชีวิตตัวเองได้ดี ไอ้มองไปถึงการที่ทำอะไรได้หลายๆอย่างไหม อาจจะเอาเงินไปลงทุนในที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วในขณะเดียวกันก็มีงานประจำอะไรเงี้ย หมุนเงินเก่งหรือเปล่านะ เหรียญออกมาเยอะมากเลย ถ้าให้ทำอะไรในด้านของการลงมือปฏิบัติอะ เหมือนฝีมือดีมากอะคุณ อืม อดทนใจเย็นรอได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีความสามารถในด้านของบางทีออกกำลังกายด้วยนะ balance ตัวเองเก่ง เล่นเอ่อ บางทีก็ไปเล่นแบบ อะไรที่มีการทรงตัวนะคะสเก็ตบอร์ดอย่างนี้นะคะเล่นสเก็ต นักกีฬา อยากจะไปฝึกนักกีฬาเตรียมแข่งเตรียมเข้าทีมชาติก็ได้นะลูกหลานใคร หรือตัวของคุณเองอาจจะไปเล่นก็ไม่ได้อาจไม่ได้หวังที่จะเข้าทีมชาติหรอกนะ แต่ก็ไปเล่นเอาประสบการณ์อย่างนี้ ก็ยังไงก็ balance ตัวเอง ได้ ทรงตัวดีอะค่ะถ้าในด้านกีฬา ชีวิตเรียบง่ายนะแม้จะดู ดูหรูหราดูดูแพงอะ แต่มันขัดกันนะควีนเหรียญกับ Hermit นะคะ แต่จริงๆแล้วชอบสมถะมากกว่า ห้าถ้วยหนึ่งไม้ คิงเหรียญมาอีกแล้ว เป็นคนที่ถ้าเป็นในด้านธุรกิจนะเสียดุลการค้าเสียเปรียบการค้าได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็พลิก เดี๋ยวก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้แล้วดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ เสียรู้คนไม่นาน อ่า เสียรู้คนไม่นาน แล้วก็จะมีไอเดีย นะมีความคิดอะไรที่แบบ เลิศๆนะออกมาแล้วก็ทำให้ มันปังปังกว่าเดิม สี่เหรียญค่อนข้างเก็บตัวนะแต่ถ้าเกิดว่ามีใครที่กล้าพอที่จะมาคุยด้วยแล้วแล้วก็ต้องต้องมาอีกอ่ะเพราะเป็นคนที่ พูดจาสุภาพนะเป็นคนพูดจาสุภาพเป็นคนเรียบร้อยทำอะไรก็ดู ดูใจเย็นนะคะดูใจเย็น น่าจะเป็นคนอดทนนะคะเหมือนพนักงานแบบประชาสัมพันธ์นะ ที่ต้องอดทนกับลูกค้าเนี่ยต้อง แม้ว่าจะเจอลูกค้าบ่นลูกค้าดุขนาดไหนนะคะก็ ไม่เป็นไรอะเขาคงเราก็ต้องมาคำนวณอีกว่า เราทำอะไรไปบ้างก่อนที่จะไปเหมือนคุณแบบตระหนักตัวเองก่อนก่อนที่จะไป โทษคนอื่นนะเช็คตัวเองก่อนนะเออเช็คนั่งเช็คตัวเองดูซิสี่เหรียญ เรามีอะไรขาดตกบกพร่องไหมนะคะ แต่สุดท้ายก็ไปต่อนะคะ เก้าเหรียญนี่เหรียญจะออกมาหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย ดูแพงจังเลยนะ ทั้งควีนเหรียญทั้งเก้าเหรียญเนี่ย ดูสง่างามดูเลิศหรูก็จริงแต่จะแต่ใช่ว่าจะเข้าใกล้ได้ง่ายๆนะเหมือนคนหยิ่งอ่ะอืม บางคนอาจจะมองว่าคุณมีกำแพงนะ มีความหยิ่งเก่ง มีแรงดึงดูดมีเสน่ห์ก็จริงแต่ว่า จะใช้เสน่ห์นั้นให้คนเข้าถึงได้ยากอ่ะไม่ได้ใช้เสน่ห์ให้คนมาหา <laughs> คุณจะไม่แตะเลยเมตตามหานิยมอ่ะไม่เอา ก็เป็น hermit ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มแล้วอ่ะ ไม่ชอบใครมานิยมชมชอบนะ ชอบอยู่เพียงลำพัง มองว่าเป็นคนโชคดี อืม จิตใจดีโชคดี แต่จิตใจดีกับตัวเองนะ ดูแบบรักตัวเอง รักตัวเองตรงที่ว่า อันไหนที่มันเป็นประโยชน์ที่มันรู้ความรู้สึกมันดีๆก็เอาเข้าตัวเอง แต่อันไหนที่มันแย่ๆเป็น toxic ก็ทิ้งไปหรือไม่ก็เดินหนี รู้จักเลือกพลังงานดีๆใส่ตัวเอง อันไหน toxic หรือว่าอารมณ์ของคนที่ มัน มันเหมือนกับไม่ ไม่ใช่ทิศทางเดียวกันนะเขาก็จะแบบประมาณว่าเจ็ดไม้คือ ตั้งป้อมไว้ก่อนนะฮะ ไม่ให้ใจใครง่ายๆหรอกพลังงานแบบเนี้ยคุยได้แต่ว่า ไม่ค่อยไว้ใจใคร The Empress นะคะ มองในลักษณะ The Empress ก็คือคุณต้องมีแฟนแล้วแน่ๆเลย มีสามีแน่ๆเลย มีสามีแล้วแน่ๆเลย มีภรรยาแล้วแน่ๆเลย Judgment The Empress Judgment ในกรณีหนึ่งก็คือว่า ดูดูเป็นคนที่ เอ่อ โอ้โห Judgment Day ใต้สำรับ The Sun เฮ้อ พลังงาน ดูเป็นผู้หญิงมีบุญวาสนาบารมี เป็นผู้ชาย เป็น masculine หรือ feminine ที่ดูมีความเพียบพร้อม ความพรั่งพร้อม มีวาสนา มีบารมี เหมือนกับว่าบุญของคุณใครก็เอาไปไม่ได้ เกิดมาช่างมีความสง่างาม มีอะไรเพียบพร้อมจังเลย แต่ว่า มันมีเดทขึ้นมา เอ่อ เหมือนกับว่า ชอบความเงียบๆอะ แต่กลับมีคนชื่นชอบ เป็น The Empress ที่ ไม่ไม่ชอบเป็นโต้โผ ไม่ชอบเป็นตัวตั้งตัวตี ไม่ชอบความนิยมชมชอบหรือเปล่า ก็เป็น The Empress แบบว่าเกิดเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เกิดมาเป็นคุณหญิงคุณนาย แต่ว่า ไม่ได้ หวงแหน สิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็นไม่ได้เห่อเหิมไม่ได้ฮึกเหิม แต่ก็เป็นพลังของคนที่คือเข้าใจว่าเออเราเคยเคยเคยคงทำมาแหละมั้งก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่นเท่าไหร่หรอกแต่ที่ไหนได้คนทั่วไปก็บอกว่าต่างสิต่างมากด้วย The Empress The Sun เนี่ย แต่คุณก็มองว่าคุณ ธรรมดามากเลยนะอืมพลังงานธรรมดามากเลยจ้ะ ไม่รู้นะ <laughs> ไอก็ว่าคุณไม่ธรรมดาหรอก The Empress The Sun The Hermit เก้าเหรียญ The Magician Judgment Queen ถ้วย ยังไงก็ไม่ธรรมดาหรอก มีแรงดึงดูดนะแต่ไม่ดูดเอาอะไรเลย <laughs> ไม่เอาอะไรจริงๆนะเพราะมี The Hermit The Empress มาเนี่ยเป็นพลังงานของ แค่เหมือนกับว่าโอ้ฉันก็แค่ เอ่อมีบุญเก่ามาแต่ก็ยังสะสมบุญใหม่อยู่ก็คือไม่ใช่คนที่จะหวังกินบุญเก่าแล้วก็ สำราญอยู่กับบุญเก่านะยังสู้นะด้วยเจ็ดไม้ด้วยเก้าเหรียญนะยังทำมาหากินอยู่ประมาณว่าคนที่ อาจจะเป็นลูกผู้ดีมีเงินนะลูกพญานาหมื่นแต่ว่า ก็ยัง ดิ้นรนกระเสือกกระสนทำงานเหมือนเป็นหนี้ร้อยล้านพันล้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณ แต่มีความมีชื่อเสียงด้วยนะถ้าไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงคือไม่ได้ไม่ได้ห่วงตรงนั้นแต่ก็จะเป็นพลังงานที่ อยู่ด้วยแล้วสบายใจอ่ะ คนทั่วไปมองแล้วสบายตาสบายใจไม่มีพลังงาน toxic เพียงแค่ว่า เอ่อแค่มีมุมของตัวเองใน ความเงียบเท่านั้นเป็นคนเงียบๆขี้เกียจพูดมั้ง เพราะว่ามีเก้าไม้มีเจ็ดไม้น่าจะเอาพลังงานไปใส่กับ กิจกรรมนะในการลงมือนะ จัดการนู่นจัดการนี่ซะมากกว่านะคะ อืม นิ่งอ่ะเป็นคนนิ่ง แต่ไม่ได้นิ่งแบบซ่อนพิษสงอะไรนะนิ่งคือ นิ่งจริงๆไม่ค่อยไม่มีพลังงานแบบกระตู้ฮูอะไรเงี้ยยูฮูอะไรเงี้ยแต่ไม่ไม่มีอ่ะน่าจะเป็นคนยิ้มเย็นๆไม่มีพิษภัยอืม ไม่ได้มีพิษภัยอะไรกับใครเลยจริงๆนะ พลังงานน่ารักนะคะ The Sun อ่ะคุณตบท้ายด้วย The Sun The Empress อ่ะบางทีเขาอาจจะแอบมองกันได้นะถ้ามีคนรักแล้วคือเขาจบเลยตายเลยเดทเนี่ยอยากจะจีบอยากจะอะไรก็มีแฟนแล้วนี่อะไรเงี้ยมารู้ทีหลัง พอมารู้ทีหลังก็อืมโอเคเป็นเพื่อนก็ได้ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ